วันอาทิตย์ ที่ 10 ธันวาคม 2566 วันนี้มาเตรียมแปลงหญ้านะครับสำหรับปลูกหญ้าไนท์ นะ การเตรียมเวียงหญ้าก็คือ ตอนนี้เป็นหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งแต่ว่าอยากลองปลูกว่ามัน จะเป็นยังไงนะครับ ก็เลย เอาน้ำลงนานะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็1ไร่2งาน นะครับ1ไร่2งาน จากนั้นก็ใช้ รถ แทรกเตอร์นะครับ ปั่นนะครับใช้โรตารี่ปั่น นะครับ ใช้โรตารี่ปั่น และก็ปรับพื้นที่ให้มันเสมอนะครับ ทั่วกัน ทั้งแปลงนะครับเพื่อว่า เวลาเรา ใส่น้ำนะครับจะได้ใช้น้ำน้อยนะครับและก็อย่างทั่วถึง อันนี้ไปดูคลิป <laughs> ใน YouTube เข้ามานะครับก็เลย คิดว่ามันก็คงเหมือนกับการทำนาข้าวนะครับ ก็เลยทำตามคิดว่าน่าจะดีนะครับพรุ่งนี้ นะครับจะไปเอาท่อนพันธุ์นะครับมาโรยมาปลูกนะครับ มาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไง